ยิ่งเวลาว่างที่ไรในใจยังมีโหยหา เธอคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังคงในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังคงในใจ
โอ้ยน่ารักมากมากๆขออนุญาตนะคะขออยู่ตรงกลางนะคะ อ่าน้องๆสักเหนื่อยกันก่อนสักเหนื่อยกันก่อน สามหนุ่มนะคะเป็นยังไงบ้างสนุกไหมเต็มที่ไหมขอเสียงสักทีสิ
พูดฮั่นพร้อมกัน หนึ่งสอง
เยี่ยม
พูดฮั่นพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อ่ะระหว่างที่น้องๆพักเหนื่อยกันนะคะ นะ แทนท่านโดมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าที่ยืนสังเกตการณ์อยู่ข้างๆนะโอ้โหแฟนคลับของแต่ละคนนะน่ารักมากๆไม่ว่าน้องฮั่นจะร้องนะคะนี่ค่ะน้องโดม
เขาไม่ได้สนใจกูเลย ทำงานก่อนไง
น้องโดมร้องนะคะน้องโดม
พิธีกรยิ่งสวยเลย
นี่โอ้โหโอ้โหพี่กลุ่มนี้โอ้โหไม่ต้องพูดร้องทุกเพลงค่ะคุณพี่นางฟ้า
พอดีกูก็เพลีย
เมื่อกี้สายชวนกันร้องเพลงอยู่นะ
แต่แบบ รักกันรักกันรักกัน นี่เน้นๆเลยเน้นๆรักกันเสียงดังมากคุณคุณพี่เบอร์สองตรงนั้นสบายดีอยู่ไหมคะตรงเช้านะคะตรงนู้นนะคะตรงนู้นอ่ะที่เกาะช้างกันอยู่ได้เลยไหมคะโอ้โหวันนี้เป็นยังไงบ้างคะขยับมาตรงกลางสักหน่อยนะคะสามหนุ่มน้องโดมน้องฮั่นน้องแทนนะคะ
ไม่ได้เขาทำงานอยู่
สังเกตว่าสามคน นะเดี๋ยวระหว่างพักเหนื่อยก่อนนะพี่พี่สังเกตหลายอย่างสังเกตหลายอย่างสังเกตทั้งแฟนคลับนะน่ารักนะคะไม่ว่าจะถือป้ายของใครแต่ว่าร้องเพลงของทุกคนได้หมดเมื่อสักครู่นะคะสามคนนี้เนี่ยร้องเพลงร่วมกันแต่ละคนเนี่ยก็จะมี character ท่าทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นชัดเลยปากเนี่ยค่ะปากปากสามคนไม่เหมือนกันนะอ่าตอนร้องแล้วก็ตอนเต้นอ่ะน้องโดมเดี๋ยวน้องโดมเต้นไปน้องเพลงไปน้องโดมจะทำยังไงคะน้องโดมไปค่ะน้องโดมอ้าปากค่ะ
ดูฮั่นกันทำหน้าดิ
น้องโดมค่ะน้องโดม น้องฮั่นน้องฮั่นเป็นไงคะน้องฮั่น ฮะ
แบลตลอด
แอปแป๊ว มองเห็นไหมนะคือพี่ก็กลัวนะว่าแบบจะสะดุดขา ลงไป
ช็อตตะกี้แอทแทกกู
น้องแทนน้องแทนเป็นยังไงเป็นยังไง รอตลอดสามสิบสองสี่
ให้สองสิ
อย่างนี้นะ
พิธีกรไม่
สามคนไม่เหมือนกัน character นะคะแค่ปากชัดเจนมาก
แกงส้มมาแล้วเออ
แต่ว่ามอบความสนุกสนานให้กับทุกคนโอ้โหล้นหลามเสียงดังกระหึ่มไปเลยเนี่ยทั่วสยามสแควร์แล้วอ้าววันนี้เมื่อสักครู่น้องแทนนะคะได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรพี่เห็นแววแล้วค่ะเห็นแววน้องแทนแล้วนะ ว่า ว่าเป็นนักร้องดีแล้วลูกนะ เท่าที่สัมภาษณ์มา
ไปซ้อมบ้านทำไมอ่ะ
ทำอะไรเพื่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคือพี่จับประเด็นได้น้องโดมกินข้าวหมดทุกมื้อ
แกงส้มไม่มาไง ว้า
นะอ่ะถามคำถามหน่อยน้องแคนเองมีส่วนร่วมปัจจุบันเนี่ยกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยทำอะไรเพื่อโลกเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มันประหยัดพลังงานประหยัดไฟฟ้าหรือว่าลดขยะลดขยะบ้างไหมยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อยสิคะ
เฮ้ยแคนน่ารักว่ะ
ปัจจุบันนั่นแหละครับการการที่เราอยู่เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่คอนโด
ค่ะ
ครับอยู่คอนโดแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนทำไมมันไม่ชัดอ่ะเออเออ
พวกเนี้ยเดี๋ยวค่าไฟ ต้องจ่ายเอง
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องค่าไฟครับแต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเราเพิ่งรู้ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้แหละครับว่าเวลาเราใช้ไฟฟ้าเยอะเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้การใช้พลังงานมันจะต้องใช้เยอะขึ้น
ค่ะ อืม
ครับผมแล้วพอใช้พลังงานเยอะขึ้นเนี่ยมันจะเกิดก๊าซครับ
อีกแล้ว
แล้วพอเกิดก๊าซครับมันก็จะขึ้นไปท้องฟ้า
ฮั่นดิ ดูฮั่นเคลียร์ดิ
ก็คือว่าเราจะไปตรงตรงที่แบบว่าบังครับบัง
ไปบังไปบัง
บังทำให้แสงอาทิตย์ที่ลงมาเนี่ยมันไม่สามารถสะท้อนกลับไปได้ครับ
ลงมา โอเคค่ะ